รามคำแหงซอย7แบบคือ
มันเลยแล้วถ้า
ข้ามไปนู่น ข้าม
สะพานก็เลยไปนู่นไง
เพราะเนมาจากทางโน้น
ข้ามไปยังไงอ่ะ
ใช่ใช่
คืองงมากแล้วกะจะมายูเทิร์นอ้าวห้ามยูเทิร์นต้องออกไปอีก
ใช่ไม่ใช่ เนทมาจากรัชดา
คือก่อน
นู่นกลับไปถึงประดิษฐ์มนู
แยกเราต้องไป
แต่
ธรรมเลยอ่ะ
ขึ้น
ว่ารอบแรกนี้ต้องเลยซอย7แน่นอนแล้วก็ไปยูเทิร์นตรงเดอะมอลล์
ไม่ใช่เดอะมอลล์
ไม่ใช่นี่ไง
นู่นออกนู่นไปพระรามเก้านู่นไปประดิษฐ์มนูธรรมค่อยได้อ้อมมาอีก
ไม่ต้อง ยูเทิร์นกลับนี่ก่อน
มันมีกลับได้ตรงนี้เนี่ยเข้าไปลงปูนนิดเดียวเข้าลงปูนนิดเดียว
ไม่ได้ ไม่ได้เขาเขียนว่าห้าม
เหรอ
ตรงไหนหรอ ตัวเดียวกันไหม
ว่าแล้ว
เขาฟังรถหกล้อเปล่า
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
ห้ามกลับรถแต่6 ล้อขึ้นไปป่ะ
เอ้าหรอไม่เห็นมีใครห้าม
แต่เราไม่แถวนี้ก็
เขาห้ามกลับรถตรงแยกนี้ห้ามกลับรถ
เราก็ไม่คุย
ก็เลยบอกเฮ้ยทำไมมันไกลจังวะ
ต้องไปกลับตรงใต้สะพานอ่ะ
ไม่ควรจะถึงนะ
อันนี้นะคะ
พี่ซื้อ มา ขอด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ช่วงนี้งดแป้ง งดแป้งงดน้ำตาล
ซับพาวมาทำไม
กินแต่โปรตีนค่ะ
อ้าวพี่
กินแต่ผักโปรตีนไม่กิน
นั่นแหละถ้าเล่นฟิตเนสต้องกินผักกับโปรตีนลดแป้งและน้ำตาลไม่งั้นกล้ามเนื้อไม่ขึ้น
ใช่ ไม่เพราะว่าฮอร์โมนช่วงนี้มันเปลี่ยนอ่ะมันจะเป็นประจำเดือน
ออกเลย
ไฟทองเหรอ
พี่เก๋จะออกเหรอ
ไม่ออกไม่ออก
พี่เก๋หนูเพิ่งจะออกเมื่อกี้
หนูออกแล้วหนูก็ทิ่มหนูทิ่มเข้าไปแทนอ่ะลูกเอ้ยหนูถอยหลังเข้าไปแทน
เก็บไว้ อ่ะคุณแจให้พี่เก๋ถอยหน่อยค่ะ
พี่เก๋ขยับไปทางโน้นหน่อย
กล้าเสี่ยงไหมพี่เก๋คันไหนอ่ะไม่ดูตั้งแต่ออก
อ๋อ
แล้วหนูจะได้